Liael Dragonis ครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ถูกเรียกไกลๆว่า deck พี จี มากกว่า สี่ ใบนะครับเพราะว่า deck เนี้ยมี พี จี ถึง เจ็ดถึงแปด ใบเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับการกลับมาของ Liael Dragonis ในรอบนี้ครับถือว่าเป็นการกลับมาที่เจ๋งไม่น้อยครับเพราะว่าเป็นการกลับมาพร้อมกับ promo งานแข่งร้านการ์ดใบใหม่นะครับที่เอามาซับกับเจ้า Dragonis ล้วนๆเลยอย่างเจ้าคิคิวครับแน่นอนว่าถ้าใครติดตามคลิป Master Deck Set ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับน้องคิคิวครับก็คือเป็น ไอ ดี Last Version Upgrade เลยที่มีเทคนะครับในการเพิ่มมือนะครับหรือเราจะเอามันมุด soul เพื่อจั่วหนึ่งได้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการ์ด promo ที่เอามาช่วยเสริมทัพให้ Liael Dragonis มีการเล่นต้นเกมที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ deck Liael อะ rear ส่วนใหญ่ของมันนะครับกว่าจะใช้ได้คือต้องรอ van เป็น Liael เกรดสามก่อนนะครับแต่ว่าในส่วนของเจ้าคิคิวครับมันสามารถกดได้ตั้งแต่ turn เราเกรดสองเลยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่า list นี้ต้นเกมมันดีขึ้นเยอะมากครับและแน่นอนว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นคนคิด list นี้แต่อย่างใดครับแต่ว่าเป็น list ของน้องคนละวัดอีกเช่นเคยนะครับผมแน่นอนว่าเวลามี deck Liael ผมก็ต้องถามน้องคนละวัดก่อนเป็นคนแรกนะครับผมก็แน่นอนว่าขอขอบคุณน้องคนละวัดมากๆเลยครับที่ช่วยคิด list Liael list นี้ให้ครับและแน่นอนว่ามันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็ได้นะครับทุกผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของ Liael Dragonis กันเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแค่ไหนครับกับ list ของน้องกลวัฒน์ครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนเลยครับได้แก่เจ้า Dragonis ครับ เอลจีเนี่ย Adolphus วิงเกาเบรฟนะครับและสุดท้ายก็คือ Energy Generator อย่าง Ride Crest ของเรานั่นเองนะครับผมโดย Ride Crest จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride ครับให้เอาการ์ดเนี่ยจากใน ride deck ครับไปแปะใน Crest Zone ครับถ้าเริ่มหลังชาร์จ สาม จี ครับโดยเรามีจี้สูงสุดที่ สิบ หน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับและทุกๆ ride phase ครับเราจะได้ชาร์จ สาม Energy ครับและมี Text Act once per turn จ่ายเจ็ดจั่วหนึ่งครับแน่นอนว่า deck นี้ไม่ fix ตัวเริ่มนะครับผมก็เลยเล่นเป็นวิงเกาเบฟไปนะครับเพราะว่าเพิ่งโลอัลเฟรดมาเพื่อถ่ายคลิปนะครับผมโดยเจ้าวิงเกาเบฟครับเมื่อโดน ride ทับเริ่มหลังจั่วหนึ่งครับส่วนเจ้าอาโดฟัสครับถ้าโดนเจ้าเอลจีเนียตัวนี้ ride ทับครับ soul blast หนึ่ง draw การ์ดสองใบครับและเลือก normal unit หนึ่งใบจากบนมือครับทำการทิ้งครับถ้าไม่ทิ้งนะครับให้ทิ้งสองใบแทนต่อมาครับก็คือเอจีเนียครับเมื่อโดน Liael เกรดสาม ride ทับนำ normal unit ใน drop zone ของเรากี่ใบก็ได้ครับกลับเข้าใต้กองแต่ถ้าเกิดเราเอากลับเข้าใต้กองสามใบหรือมากกว่านะครับเราจะได้จั่วการ์ดคืนหนึ่งใบครับและสุดท้ายแต่ไม่ได้สุดครับก็คือเจ้า Liael Dragonis ครับมี text act vanguard once per turn จ่ายสี่ energy ครับเลือก normal unit ในช่อง rear guard หรือ drop zone ของเราหนึ่งใบเอาไปบายครับจากนั้นครับเราทำการทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบครับและจนจบ turn นี้ unit นี้ได้รับ drive บวกหนึ่งครับแล้วก็มี text auto vanguard ครับเมื่อหนีโจมตีครับ ซี วี หนึ่งครับเลือก rear guard ของเราหนึ่งใบไปบายครับและค้นหาการ์ดจาก deck ของเราหนึ่งใบครับที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดที่อยู่ใน bind zone ของเราครับ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองครับแล้วมี text Divine Skill ครับ auto vanguard เมื่อจบ battle ที่อยู่นี้โจมตีครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับทำการค้นหาการ์ดที่มีชื่อว่า Liael อยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าจาก soul หรือ drop ของเราหนึ่งใบ ไป ride ในสภาพ stand ครับและ unit ที่ ride มานะครับจนจบ turn นี้ครับจะถูกปรับ drive ให้เป็น หนึ่ง นะครับผมแน่นอนครับว่าเล่น ride line นี้ค่อนข้าง work ที่สุดแล้วนะครับ ride line นี้อย่างน้อยคือมาเพิ่มมือแล้วก็ช่วยถม normal unit ในหลุมครับส่วนเอลจีเนียก็คือวน normal unit ของเรากลับเข้าใต้กองเพื่อจั่วหนึ่งส่วนเจ้า Dragonis ครับมันตีสาม drive ได้ครับและแถมยังช่วยเพิ่ม bind zone ให้กับเราได้นะครับโดยการที่จะ bind normal unit ที่อยู่ในช่อง rear guard หรือ drop ของเราครับและเทคเมื่อตีในการเพิ่ม wave ของมันก็ดีกว่าอมอต้าครับถ้าสมมติว่าเรามีการ์ดใน bind zone ที่ชื่อต่างกันสองใบครับเราสามารถเลือกหนึ่งในสองใบนั้นอะ call ลงช่อง rear guard ได้มันค่อนข้างดีกว่าอมอต้าที่ต้อง call ตัวนั้นมาเป๊ะๆนะครับผมแล้วก็ Divine Skill นะครับที่ในรอบนี้ครับมันสามารถที่จะ ride จาก soul หรือ drop ได้แต่ว่าไอตัวที่ ride มาจะโดนปรับ drive เป็น หนึ่ง และแน่นอนว่า Divine Skill นี้สามารถเอาอมอต้ามา ride ทับมันได้นะครับแต่แน่นอนว่าหลายๆคนน่าจะเอา Dragonis มา ride ทับตัวเองซะมากกว่านั่นเองนะครับผมเกรดสามไปต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือ Liael Dragonis ใส่ไป สาม ใบครับเทคอย่างที่ผมได้บอกไปครับ Act Vanguard once per turn ครับจ่าย สี่ Energy ครับและเลือก normal unit จาก rear guard หรือ drop zone ของเรา หนึ่ง ใบไปบายครับทำการทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบ และจนจบ turn นี้ unit นี้ได้รับ drive บวกหนึ่งครับและมี text auto vanguard ครับเมื่อ unit นี้โจมตีครับ ซี บี หนึ่ง ครับทำการเลือก rear guard ของเรา หนึ่ง ใบ และเอา rear guard ใบนั้นไปบายครับจากนั้นครับเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับที่ชื่อเหมือนการ์ดที่อยู่ใน bind zone ของเรานะครับและ call ลงช่อง rear guard ครับจากนั้นสับกองครับหรือมี text Divine Skill auto vanguard ครับเมื่อจบ battle ที่นี้โจมตีครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าทำการค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Liael อยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าจาก soul หรือ drop zone ของเราหนึ่งใบแล้วเอามา ride ในสภาพ stand ครับและจนจบ turn นี้ครับ unit ที่ ride ลงมาครับจะโดนปรับ drive ให้เหลือแค่หนึ่งนะครับผมแนวความเก่งของการเป็นนี้คือมันตีสาม drive ได้ครับโดยการแลกกับการที่จ่าย สี่ Energy bind normal unit ของเรา หนึ่ง ใบนะครับที่อยู่ใน rear guard หรือ drop นะครับแล้วก็ทิ้งมือ หนึ่ง แต่ในเคสที่เรามือศูนย์ใบเราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือนะครับเพราะว่าค่า cost มันขอแค่จ่าย สี่ Energy แล้วก็ bind normal unit ที่อยู่ใน rear guard หรือ drop zone ของเราครับส่วนเทคเพิ่ม wave ของมันก็คือตีนะครับแล้วก็blast หนึ่งใบ rear เรา หนึ่ง ใบและ call การ์ดหนึ่งใบครับที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดใน bind zone สมมุตินะครับว่าใน bind zone เรามีทั้งกาบุกับเลจิเลียนะครับเราก็จะสามารถเลือก call กาบุหรือเลจิเลียก็ได้นั่นเองครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆครับแล้วก็ Divine Skill นะครับที่ในรอบนี้สามารถ ride จาก soul ก็ได้หรือ drop ก็ได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมใส่ไปเลยครับสามใบครับกับ Dragonis ใส่มา Persona ride ครับเกรดสามไปต่อมาครับแน่นอนอยู่แล้วครับ Liael อมอต้าติดไป สาม ใบครับแน่นอนว่าเทคเอามาใช้แค่เทคเดียวเลยครับแต่แน่นอนว่าผมก็อธิบายเผื่อทุกเทคเลยแล้วกันนะครับเทคแรกของมันนะครับก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีครับ ซี บี หนึ่ง ครับเลือก rear guard ของเรา หนึ่ง ใบไปบายครับและทำการค้นหาการ์ดจาก deck เรา หนึ่ง ใบที่ชื่อเหมือนกับ rear guard ใบนั้นเป๊ะๆครับและ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองครับและมี text auto ครับเมื่อหนีเข้าสู่ช่อง guardian ครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วเอาการ์ดใน bind zone เรา สอง ใบกลับเข้าใต้ deck ครับเลือก unit ของเรา หนึ่ง ใบที่มีคำว่าชะตากรอยู่ในชื่อการ์ดครับจนจบ battle นี้ครับ unit ตัวนั้นจะไม่ถูกฮิตนะครับผมก็เป็น พี จี tip นั่นแหละแล้วก็ Divine Skill ครับ auto vanguard เมื่อจบ battle นี้นี้โจมตีถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับค้นหาการ์ดใบเนี้ยจาก drop หนึ่งใบครับและเอา unit ใบนี้ครับมา ride ในสภาพ stand ครับและเมื่อทำการ ride ครับจนจบ turn นี้ครับ unit ตัวนั้น drive ลบหนึ่งนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าตัวเนี้ยถ้าเทียบกับดราโกนิสนะครับดราโกนิสค่อนข้างดีกว่าเยอะครับเพราะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ text เพิ่ม wave ของมันต้อง call rear ตัวนั้นมาเป๊ะๆนะครับถึงจะ call ลงมาตีได้ครับอมอต้านะครับมันค่อนข้างที่จะอ่อนกว่ามากครับในแง่ของการยืน van ถ้าเทียบกับดราโกนิสครับแต่แน่นอนว่าเหตุผลที่ยังติดอยู่ครับเพราะว่าเทคสองมันนี่แหละครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วเอาการ์ดใน bind zone เราสองใบกลับเข้าใต้ deck ครับ และเลือก unit ที่มีคำว่าชะตากรอยู่ในชื่อการ์ดหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูก hit จนจบ battle ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับว่าดราโกนิสครับมันติดชื่อชะตากรใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นเหมือน พี จี tip ให้กับเจ้าดราโกนิสนั่นเองนะครับผมก็คือเอามาปาการล้วนๆนั่นแหละครับ deck เนี้ยผมใส่ตัวที่มันสามารถ search ได้ทั้งลีเอลกับกาบูนะครับเราก็สามารถ search ใบนี้ขึ้นมือได้เป็น พี จี tip ให้กับเรานะครับผมเกรดสามใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือเจ้ามังกรแห่งคำอธิษฐานกาบูเวเลียสครับติดไปสี่ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ soul blast หนึ่งครับและเปิด top deck ของเราหนึ่งใบครับเลือกไว้บนไว้ล่างครับแต่ถ้าไว้ล่างจนจบ turn นี้ unit นี้ power ปัดอีก ห้าพัน ครับแล้วก็มีเทคสองครับก็คือ auto rear guard ครับเมื่อนี้โจมตีครับถ้าเกิด damage zone เรามีสี่ใบหรือมากกว่าจนจบ battle นี้ unit นี้ power ปัดอีก ห้าพัน ครับและถ้าเกิด unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากความสามารถของ vanguard ของเราที่มีคำว่าชะตากรอยู่ในชื่อการ์ดครับและ rear guard ของเรานะครับยังไม่เคย drive check เลยใน battle phase นี้ครับ ซี บี หนึ่ง ครับ unit จะได้รับ power บวกหมื่นแทนบวก ห้าพัน ครับและ drive ลบหนึ่งและ unit นี้จะสามารถ drive check ได้ครับเหตุผลที่ติดมานะครับเพราะว่ามันสอง top ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอา top deck เราไปไว้ล่างนะครับมันก็จะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน เป็นตี สิบแปด ครับแล้วถ้าเกิดมันตีครับและ damage zone เรามี สี่ ใบหรือมากกว่า มันก็จะปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ครับแต่ว่าถ้าเกิดมัน call มาจาก text ของ Dragonis นะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้ว เราสามารถ ซี บี หนึ่ง ได้ครับเพื่อที่จะให้มันบวก หมื่น แทนนะครับแล้วก็ drive ลบหนึ่งและมันก็จะ drive check ได้นั่นเองนะผมเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่บ้ามากๆเลยนะครับผมสำหรับกาบุนะครับเจ้าเรจิเลียครับติดไป สี่ ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้า vanguard ของเราเป็นลีเอลเกรดสามหรือสูงกว่าครับ soul blast หนึ่งเปิด top deck เจ็ดใบครับและเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับที่เป็นลีเอลเกรดสามหรือสูงกว่าหรือมังกรแห่งคำอธิษฐานกาบูเวเลียสหนึ่งใบครับเอาขึ้นมือจากนั้นสับกองครับและมี text con rear guard ครับจนจบ turn ของเราครับถ้า vanguard ของเรานะครับเป็นลีเอลเกรดสามหรือสูงกว่าครับ unit นี้ power ปัดอีก ห้าพัน ครับและเกิดในช่อง rear guard หรือ bind zone ของเราครับมีมังกรแห่งคำอธิษฐานกาบูเวเลียสอยู่ครับ unit นี้จะบวกหมื่นแทนนะครับผมถ้า van เราเป็นลีเอลเกรดสามมันปัดห้านะครับแต่ถ้าเกิดเรามีกาบูใน bind zone หรือช่อง rear guard นะครับมันก็จะเป็นตี สองหมื่น ได้แบบง่ายๆครับเพอมันก็ สามหมื่น นะครับแต่ text ที่เก่งจริงๆของมันก็คือ text soul blast เปิด top เจ็ดของมันเลยครับเพราะว่ามันสามารถ search เกรดสามได้ทุกใบใน deck เราเลยครับไม่ว่าจะเป็น persona อย่างลีเอลดราโกนิส พี จี ทิปอย่างลีเอลอมอต้าและสุดท้ายก็คือตัวตีที่ drive check ได้ของเราอย่างกาบูเวเลียสนั่นเองนะครับผมซึ่งมันสามารถ search จาก text มันได้หมดเลยครับแล้วถ้าเกิดเราเอากาบูไปบายมันก็ตี สองหมื่น เพอมา สามหมื่น อีกครับโคตรบ้าครับเป็นตัวตีแรงของ deck เราและเป็นตัว search ให้กับเรานะครับเกรดสองใบต่อมาครับก็คือ promo ที่ To the Moon มากๆในตอนนี้ครับเพราะแน่นอนว่าผมได้มาใบละ ห้าร้อย นะครับผมอย่างเจ้าคีคิวนะครับบีเทคคอร์เรกาครับจะจบ turn ของเราครับถ้าเกิดมีการ์ดใน bind zone นะครับที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้อยู่ครับ unit นี้ power บวกหมื่นครับและมี text auto rear guard ครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้โจมตีใส่ vanguard ครับถ้าเกิดเราไม่มี rear guard ที่ชื่อเหมือนกับการ์ดใบนี้อยู่ครับเราจะเลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับซึ่งนี้บังคับทำนะครับอย่างแรกนะครับก็คือ retire unit นี้และโชว์ Dragonis เกรดสามใน ride deck ครับเพื่อที่จะทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบหรือถ้าเกิด vanguard ของเรานะครับเป็น Dragonis เกรดสามหรือสูงกว่าครับให้ทำการ retire unit นี้หรือเอาการ์ดใบนี้เข้า soul เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบแทนได้ครับการ์ดใบนี้เป็น ไอ ดี Last Version Upgrade นะครับเพราะว่าขอแค่มี unit ชื่อเหมือนกับมันในบายนะครับมันก็เป็นตี สองหมื่น ได้แบบง่ายๆนะครับโคตรบ้านะครับเอเทคเมื่อตี vanguard เสร็จของมันนะครับเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ turn เกรดสองนะครับก็แค่โชว์ Dragonis ใน ride deck ครับแล้วก็ระเบิดจั่วนะครับหรือ ถ้าเกิดสมมติว่า van เราเป็นดราโกนิสแล้วเราสามารถที่จะระเบิดมันเพื่อที่จะเอามาเตรียมเป็นวัตถุดิบในการเอาไป bind ใน turn หน้า หรือเราจะเอามันมุด soul เพื่อจั่วหนึ่งเพื่อเป็นการเติม soul และเพิ่มมือไปในตัวด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็น promo ที่เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าดราโกนิสครับแน่นอนว่าน้องโคลวัตครับถอด Sequence Wizard ออกเพื่อที่เอาคีคิวมาใส่นี่แหละครับเพราะว่าพอเราถอด Sequence Wizard ไปครับ ซี บี ครับเราจะไปใช้กับเจ้ากาบูเบเลียสกับลีเอลดราโกนิสอย่างเดียวนะครับทำให้เราได้ rear นะครับที่มันเอามาเพิ่ม soul ไปในตัวด้วยเพราะว่าไอ้กาบูมันต้อง soul blast เพื่อสอง top อ่ะเนาะเรียกว่าเป็น promo ที่ครบเครื่องมากๆครับเติม soul เติมมือและที่สำคัญนะครับก็เป็นตัวตีของเราด้วยครับเพราะว่ามีมันในใบ soul ก็บวกหมื่นแล้วนะครับผมเกรดหนึ่งใบต่อมาที่ผมใส่ใน deck นี้ครับก็คือเจ้าเอาผักนะครับติดไป สี่ ใบเลยนะครับผมการไม่มีเทคก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับโชว์ลิเอลใน ride deck ของเราที่เป็นเกรดสาม หนึ่งใบครับหรือ vanguard ของเราครับเป็นลิเอลเกรดสามหรือสูงกว่าครับสามารถ Energy ชาร์จหนึ่งได้ครับและมี text auto rear guard ครับเมื่อจบ battle ที่อยู่นี้ทำการ boost ครับถ้า vanguard ของเราเป็นลิเอลเกรดสามหรือสูงกว่าครับและ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าให้เอาการ์ดใบนี้เข้า soul และจนจบ turn นี้เราจะได้รับเทคครับก็คือ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบจะได้รับ power ปัดอีก ห้าพัน ครับผมการ์ดใบนี้ใส่มาเพราะว่าเอามากัน bug ให้กับเจ้าลิเอลดราโกนิสนะครับเพราะว่า text ของลิเอลดราโกนิสอ่ะมันต้องจ่ายถึงสี่ Energy ครับเพราะเผื่อบางครั้งเราใช้จี้แบบสุรุ่ยสุร่ายครับเราแค่ call ใบนี้มาเพื่อให้มันชาร์จหนึ่งจี้ให้เรามีจี้สี่ใบเป๊ะๆนะครับเพื่อที่จะจ่ายให้ลิเอลดราโกนิสได้ตีสาม drive นะครับผมและเทคสองมันก็ไม่แย่ครับถึงแม้มันจะใช้ได้ตอนเริ่มหลังก็เถอะก็คือเมื่อจบ battle ที่ boost นะครับเราเอามันเข้า soul นะครับแล้วก็จับชี้เทคให้ผู้เล่นนะครับก็คือปัด rear guard แถวหน้าเราแรงขึ้นอีก ห้าพัน นะครับซึ่งถ้ารวมกับกุศนาก็คือ rear เรานะครับจะแรงมากๆเลยนะครับผมโอ้โหผมพูดบ่อยมากๆครับกับเซลกาออนครับติดไปสี่ใบครับเมื่ออยู่นี้ทำการ boost ครับถ้าเกิดเรามี rear guard มากกว่าอีกฝ่ายครับหรือเราได้ออเดอร์ใน turn นี้ครับจนจบ battle นี้ครับ unit นี้ power ปัดอีก ห้าพัน หรือเมื่อจบ battle ครับทำการ retire unit นี้เพื่อเปิด top deck สองใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กองครับใบนี้ผมพูดบ่อยมากน่าจะ สาม ปีแล้วครับใบเนี้ยมันเป็นใบ boost สิบสาม ได้แบบง่ายๆครับขอแค่เรามี rear มากกว่าอีกฝ่ายหรือเราได้ออเดอร์ใน turn นี้ซึ่งเราได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราใส่ออเดอร์เนบูล่าในใน deck นะครับผมแล้วมันก็จะกลายเป็นตัว boost สิบสามครับแล้วก็ boost เสร็จระเบิดตัวเองนะครับแล้วเปิด top สอง หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กองครับและให้มัน standby ใน drop แล้วตอนเรา ride เป็นดราโกนิสทับเอลจีเนียหรือไล่ไล่เกตสองของเรานะครับแล้วก็เอาเจ้าเซลออนวนกลับใต้กองนะครับก็เหมือนกับว่าเราสามารถวนเซกออนได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมเป็นของสามารถสุดเทพนะครับจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังเทพอยู่นะครับสำหรับเซลกออนครับติดไปสี่ใบนะครับเกรดหนึ่งใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือ พี จี ไม่ทิ้งมือติดไป สาม ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit ตัวนั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับแต่ถ้าเรามีมือ สอง ใบหรือมากกว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับสมมุตินะครับว่าเรามีมืออยู่ สอง ใบครับก็คือ พี จี ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้ครับแล้วเราปา พี จี ใบนี้ไปการ์ดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือนะครับสำหรับ พี จี ใบนี้นะครับผมก็ต่อมาครับ Elementaria Sanctitude เวอร์ชัน Triple Drive นะครับถ้าประกาศอีกฝ่ายมีความสามารถ triple drive นะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับถ้าประกาศของเราครับเป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับก็เป็น พี จี ในคาบของ Blitz Order เอามากันพวกการ์ดจากมือของสองใบห้ามเซนเนโห้ามเกียรตินั่นเกียรตินิกานั่นเองนะครับผมต่อมาครับก็มาสู่ออเดอร์ใบที่เหลือกันบ้างครับอย่างเช่นใบนี้เลยครับกับ ใบแบกประจำ deck ใบใหม่ของเราครับกับ Order Nebula Knight ครับการ์ดใบนี้สามารถร่ายจากใน drop ได้ครับแต่ว่าเมื่อร่ายการ์ดใบนี้เราต้องเอาการ์ดใบนี้ไปใบและเลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับแต่แน่นอนครับว่าเราก็ใช้ได้แค่เทคเดียวแหละครับก็คือเปิด top deck เจ็ดใบครับและเลือกการ์ดหนึ่งใบที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า vanguard ของเราหนึ่งใบ call ช่อง rear guard จากนั้นสับกองครับเราใช้ได้แค่เทคเดียวครับก็คือเปิดเจ็ด call หนึ่งนั่นแหละแต่แน่นอนว่าความเก่งของมันนะครับก็คือมันไปบายใช่ไหมแล้วก็รวมกับเทคดราก้อนิสอีกก็คือจะเป็นบายเป็นสองและตอนดราก้อนิสตีก็เป็นสามนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมือเรามีอมอต้านะครับแล้วก็ปาอมอต้าไปการ์ดนะครับแล้วก็วนใบโซนของเราสองใบกับใต้กอง ก็เหมือนกับว่าเราจะได้ใช้ พี จี ไวขึ้นหนึ่ง turn เลยนั่นเองครับใช้ พี จี อมอต้าได้ตั้งแต่ ride แรกนะครับติด Order Nebula Knight มานะครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่มใบให้กับเราครับก็ใบต่อมานะครับก็คือไฟเล็กลิสครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถร่ายได้ครับมี text act บนมือจากใน drop ครับ move การ์ดใบนี้ออกจากเกมเปิด top deck ห้าใบครับและเลือกการ์ดจากในนั้นหนึ่งใบครับโชว์ให้ฝ่ายดูครับแต่ถ้าเกิดเราไม่โชว์ครับให้ทำการสับกองครับและจั่วการ์ดหนึ่งใบครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดเราโชว์ครับให้เลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับอย่างแรกครับถ้าเกิดเป็น glitter ครับให้เอาขึ้นมือครับอย่างที่สองครับถ้าเกิดการ์ดใบนั้นมีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ให้ call ลงช่อง rear guard ได้เลยนั่นเองนะครับผมการ์ดใบนี้ใส่มาเพราะว่ามันเปิด top ห้า call หนึ่งนั่นเองนะครับและก็ที่สำคัญนะครับใบเนี้ยมันเป็น text act นะครับเท่ากับว่าเราสามารถกด text ของ Order Nebula Knight คู่กับเจ้าไฟเล็กลิสได้เลยนั่นเองนะผมก็คือกดสองใบพร้อมกันได้นะครับเพราะว่าไฟเล็กลิสมันไล่ไม่ได้นะครับติดไปคู่เลยครับสำหรับ Order ปูบอกของเรานะครับผมต่อมาครับในส่วนของ trigger ครับก็ได้แก่วอลนัทนะครับได้เจอปุ๊บครับเลือก rear guard ที่ stand อยู่ของเราหนึ่งใบครับจนจบ turn นี้ครับ rear guard ตัวนั้นจะได้รับ text auto rear guard once per turn ครับเมื่อจบ battle ที่ unit ตัวนั้นโจมตีครับจะสามารถ stand ได้ครับและถ้าเกิดเราเลือกไม่ได้ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับและเลือกการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบที่เป็น unit card ครับ call ลงช่อง rear guard ครับและแน่นอนว่าการ์ดใบนั้นครับก็จะไม่ได้เทคตีลุกตีลุกนะครับผมต่อมาครับก็คือคียัสโซติดไปสี่ใบครับเมื่อจบ battle ที่ boost ครับเอาเข้า soul และเลือก unit ของเราหนึ่งใบบวก สองพัน ครับคีวานิลาติดไปสี่ใบครับ front shield สองหมื่นครับติดไปสามใบครับคอนการ์เดียนครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า shield ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน เป็น shield สองหมื่นฮิววานิลาติดไปอีกสองใบครับและสุดท้ายก็คือฮิวกันเวฟอีกสองใบนะครับผมเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับถ้า unit ที่ตีมาครับมันตีเป็นครั้งที่สองหรือมากกว่านะครับใน battle นี้ครับจะจบ battle ครับ unit นี้ shield ปัดเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน เป็น shield สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแน่นอนว่า line up trigger ก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วของดาโกนิสเลยนั่นเองครับวอร์นัทนะครับได้เช็คเจอปุ๊บนะครับเราก็สามารถให้ rear เราตีลุกตีลุกได้ครับเพิ่มความกดดันให้กับอีกฝ่ายนะครับส่วน heal trigger ที่เล่นเป็นฮิวกันเวฟนะครับผมเพราะว่าใน patch นี้ครับทั้งฮารูลูวจิรัวมิเนวานะครับมันเป็น deck wave หมดเลยนะครับผมถึงแม้ใน patch นี้จะมี deck crit อย่างเบลเลอร์ก็ตามนะครับก็แน่นอนว่าเราก็ติดเป็นฮิวกันเวฟเผื่อไว้ดีกว่านะครับผมก็นี่แหละครับก็คือ deck profile ของ Liael Dragonis เวอร์ชันของน้องคลวัตนะครับเดี๋ยวเราจะนี่มาดู combo การเล่นแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่า deck Liael ผมแนะนำให้เริ่มก่อนดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มก่อนและ turn เพอมันจะแรงมากๆครับตอนที่เรากด Divide Skill นะครับผมมาจั่วกันหนึ่งใบอ่ะทิ้ง heal trigger ไปเลยครับและอะไรครับเป็นอโดฟัสจากนั้นผ่าน turn แล้วเราก็ได้ไปเช็คไปโอ้โหดาโคนิสนะครับเพอเราไปซะแล้วจั่วกันหนึ่งโอ้โหจั่ว over อีกในเคสนี้อ่ะชาร์จสาม energy ก่อนเดี๋ยวลืมนะครับผมเอาผักอาจจะไม่ใช้ตอนนี้นะครับเทคเต็มจะใช้ได้คือเริ่มหลังอ่ะเราทิ้งไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเราเริ่มก่อนนะครับ มันก็จะมีหก จี้ อยู่แล้วนะครับ ride ครับ skill ของ Adolphus ครับ soul blast หนึ่ง draw การ์ดสองใบ และทิ้ง normal unit บนมือ หนึ่งใบครับ มี Order Nebula Knight ก็ดีครับ เอาเป็นว่าเราทิ้งเลจิเลียไปแล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะให้เลจิเลียเรา bye bye นะครับผมอ่ะ ทีนี้เรา call เจ้าคีคิวลงมา call เซลกออนครับ เอา สิบ ตีก่อนเผื่อได้ front ครับ เช็คนะครับคีคิวอีกหนึ่งใบดีมากครับแล้วก็คีคิวตีเซลกอนตีครับแน่นอนว่าเรามีเลียมาก่อนอีกฝ่ายแล้วเซลกอนจะเป็นตัว boost สิบสามครับก็จะออกอยู่ที่ ยี่สิบสาม vanguard skill เซลกอนระเบิดตัวเอง top สอง อืมเลจิเลียขึ้นมือนะครับ heal trigger ใต้กอง แล้วก็เทคของคีคิวครับ จบ battle ที่ van ตีบังคับทำครับ โชว์ดากอนิสใน ride deck ครับ ระเบิดตัวเองนะครับ และก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมโอ้จั่วได้ไฟเลยครับโคตรดีนะครับ จากนั้นจบ turn ทีนี้เราก็ damage check ครับโอ้คีนะครับผมอ่าทีนี้อีกฝ่ายไม่เข้าแล้วนะครับผมอีกสัก dam แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเวอร์เกินนะครับ โอ้โห เอาผักเราไปรัวๆเลยเว้ยอ่ะ stand and draw ชาร์จสาม energy เป็น หก หน่วยครับผมไหนๆก็มานะครับ ทิ้งออเดอร์เนบูล่าไนท์ครับ และเราก็ ride ครับเป็นเรียวดราโกนิสครับ เทคของเอลจีเนียครับวน normal unit สามใบกับใต้ deck ครับ เอาผักนะครับเลจิเลียแล้วก็เซลกออนครับสามใบนี้กับใต้กองปุ๊บ เมื่อสามใบนี้วนกับใต้กองครับ ก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ เพราะว่าเราวนสามใบ up นะครับผมไล่ออเดอร์ใบนี้ก่อนเลยออเดอร์เนบูล่าไนท์ครับไปบายครับ เปิด top deck เจ็ดใบนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้เอาผักมานะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ขอเอาผักตอนนี้ เราขอไปซิกวันถึงกันสับกอง ปุ๊บ ใจครับใช้เทคของ Liael Dragonis ครับจ่ายสี่ Energy ครับ bind normal unit ในช่อง rear guard หรือ drop ของเราหนึ่งใบ เรา bind คีคิวครับเราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เราทิ้งไฟเล็กๆครับปุ๊บ ทีนี้แหละ Liael ก็จะตีสาม drive นะครับผม ปู wave ของเราก่อนคีคิวเลจิเลียครับ เทคของคีคิวนะครับ มันก็จะบวกเพิ่มอีก หมื่น นะครับผม แล้วก็แน่นอนว่าเลจิเลียครับ soul blast หนึ่ง เปิด top deck เจ็ดใบ หยิบกาบุนะครับ หรือลีเอลหนึ่งใบขึ้นมือได้ครับ เจอกาบุนะครับ หยิบไปเล่น turn หน้านะครับผม จากนั้นสับกล่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ยังตี ห้าพัน อยู่เนาะ แต่ว่าเราก็อยากจะปัดให้มันแรงได้ เราก็เอากาบุมา call เตรียมเซตไว้ก็ได้ครับ แน่นอนครับว่าพอ call กาบุอย่างนี้เลจิเลียมันจะปัดหมื่นด้วยนะครับตี สองหมื่นนะครับคีคิวตีก่อนไม่ต้อง boost เซลกอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ call wave มาอีก wave หนึ่งนะครับคิวตัวแรกออก สองหมื่นนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าคีคิวตีเสร็จนะครับ แล้ววันเราตอนนี้เราเป็นดราโกนิสครับ เราจะเลือกกด text sub text ที่สองครับ ก็คือจะมุด soul จั่วหรือจะระเบิดจั่วนะครับ ในเคสนี้เราเลือกมุด soul จั่วครับปุ๊บ อ่า นี่จั่วได้อมอตา ทีนี้แหละ เราก็ให้ดราโกนิสตี skill ของดราโกนิสครับ ซี บี หนึ่ง นะครับเอาจริงๆผมว่า ซี บี เป็นดราโกนิสดีกว่านะครับเผื่อเราฮิวได้อะแล้วเราก็จะบายกาบุปุ๊บนี่ทีนี้ ดี เจ ดี ก็ยังมีพลังอยู่ครับ แล้วเราก็จะ call คีคิวหรือกาบุลงมาได้นั่นเองนะผม ในเคสนี้เราก็รีดคีคิวให้หมดเลยก็ได้นะครับผมปุ๊บอ่านี่ยังเหลืออีกตั้งสองใบนะครับผม จากนั้นสับกอง เจ้าคีคิวนะครับก็จะสามารถกดเทคได้อยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีคีคิวในสนามนะครับผมก็คือเราก็จะมุดโซจั่วได้อีกรอบหนึ่งนะครับโคตรบ้านะครับขอบคุณมากคุณวัฒน์ที่มอบไอเดียนี้พี่นะครับเรียวตอนนี้ก็จะตีเบาๆอยู่ที่ สิบสาม สามไดครับมา triple drive กระจกอมอต้านะครับโอ้โหเยอะเกินนะครับแล้ว front เออแถวหน้าปัดหมื่นนะครับปึ๊บนี่เลจิเลียตี้สามหมื่นแล้วก็สุดท้ายคีคิว สามหมื่น และ boost อีกสิบสามนะครับเป็น สี่หมื่นสามพัน ครับทีนี้เรากดเซลล์ก้อนก่อน ระเบิดนะครับ top สอง อ่ะเอา front แล้วกันนะครับ แล้วก็คีคิวรอบนี้ไม่มุดจั่วแล้วกันเพราะไม่งั้นเราจะไม่มี drop ไป set up เนาะเราก็จะระเบิด แล้วก็จั่วนะครับผมโอ้โหนี่อมอต้าขึ้นมือเต็มเลยนะครับผมจากนั้นจบ turn ครับทีนี้เราก็ damage check ไปโอ้ยคีคิวนะครับคีคิวหมดสต็อกแล้วในเมื่อคีคิวใบสุดท้ายเราไปแล้วเราก็ใช้นี่เลยครับสตาร์กอนแห่งเวลาลีเอลอมอต้าครับทิ้งกับบุ้มหนึ่งใบใบโซนสองใบกับเข้าใต้ deck ครับออเดอร์เนบูล่าไนท์กับคีคิวครับปุ๊บนี่ไม่ฮิตนะครับโคตรบ้านะครับผมปุ๊บบากาศต้องไหนครับเรามี พี จี เต็มมือแบบนี้ครับการได้คุ้มครับไปไปไปนะครับผมปุ๊บอ่ะแล้วก็คังเซงกาโดนะครับอ่ะทิ้งดากอนิสไปสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมปุ๊บเข้า turn เราครับ stand and draw charge สาม energy ครับทีนี้แหละเราก็จะ persona ride จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น แต่ว่าลิจิเลียมันจะปัดเพิ่มอีกหมื่นเป็น สองหมื่น นะครับผมจากนั้นใช้เทคของดากอนิสก่อน ใจสี่ energy ปึ๊บทำการ buy normal unit ของเราหนึ่งใบนะครับได้แล้ว priority ครับคีคิว ไปบายแล้วก็ทิ้งการ์ดบุ้มหนึ่งใบทิ้งคี แล้วก็ปรับได้เป็นหนึ่งนะครับไปตีสามได้ไฟเล็กลิตนะครับผม move นะครับไม่ใช่บายนะครับคนละโซนกันนะครับผม top deck ห้าใบปูบอลหนึ่งใบฟึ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 บเป็นเลจิเลียแล้วก็กาบุนะครับผมเอาเป็นว่าเรา call เลจิเลียแล้วกันนะครับพอเดี๋ยวเราเอาเลจิเลียไปบายแล้วเดี๋ยวเรา call คีคิวนะครับสามร้อย ไอ คิว นะครับผมเลจิเลียโซบันหนึ่งฟึบ ก็สมบัติคีคิวไปนะครับผมเปิด top deck เจ็ดใบฟึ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 บ ปุ๊บได้กาบุนะครับ โอ้ย turn นี้ไม่มีเอาผักเลยนะครับตีเบาเป็นตดแน่นอน สามหมื่น ตีนะครับเบามากแล้วก็เวนตี้ยี่สิบสาม สามได้ครับแล้วก็กด skill ของดราโกนิส ซี บี คิว ไปนะครับเผื่อเราได้ฮิวนะครับ แล้วก็บายเลจิเลียนะครับเป็น option ให้เรานะครับแต่ในเคสนี้เราจะไม่ call เลจิเลียเราจะ call เป็นกาบูเวเลียสนะครับผม ปุ๊บ จากนั้นทำการสับ deck แน่นอนครับว่า skill ของกาบูครับ soul blast หนึ่งนะครับ soul blast ดากอนิสไปนะครับ อันนี้ผมแนะนำ soul blast ดากอนิสนะครับเพื่อในเคสที่เมื่อกี้เรามีดากอนิสเยอะไงเราเลยทิ้งลง drop นะครับแต่ว่าเพื่อที่เราไม่มีเคสดากอนิสนะครับแล้วก็ soul blast ดากอนิสไปเลยเพราะว่าไม่งั้นตอน device skill เราจะไม่มีดากอนิสมาปึ๊บทับนะครับแล้วก็กาบุสอง top อ่ะใต้กองเลยครับตัวอะไรที่ทำ wave ได้ไว้ใต้กองให้หมดครับแล้วมันจะปัดอีก ห้าพัน ครับ แล้วก็ เช็คสามได้เนบูล่าไนท์ front trigger อ่าแถวหน้าปัดมือนะครับปึ๊บอ่าแต่ว่าอันนี้ผมไม่ปัดให้ดราโกนิสแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันโดดร่างใหม่มาครับ มันไม่ได้บวกนะครับเออเอาผักนะครับมาช้าเหมือนกันลูก โอ้โห เรียกว่าสองใบนี้มาช้ามากๆครับ ถ้าเกิดมันมาใน turn persona แรงมากๆครับ ทีนี้แหละทำการกดนี่เลยครับ ดี วาย skill นะครับผมฟึบ อ่ะ ride ดราโกนิสจาก drop นะครับผมปุ๊บแนะนำให้ ride จาก drop นะครับเป็นการเติม soul ไปในตัวนะครับผมปุ๊บแล้วก็ปรับได้เป็นหนึ่งครับจะเอาเจ้าเลจิเลียออกอนนะครับอยู่ที่ซิมึงนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับดราโกนิสตี้แล้วก็กด skill ของดราโกนิส ซี บี หนึ่ง เอาเลจิเลียไปบาย แล้วก็ call ตัวใหม่ของเรานะครับขายของครับคีคิวลงมาแต่นั้นสับกอง front trigger เราหายนะครับปุ๊บ คีคิวก็ตีออกที่ สามหมื่น ครับแต่ตอนนี้ดราโกนิสเราจะเช็คได้แค่หนึ่ง drive เท่านั้นครับ เช็ค โอ้โห เซลล์ก็อ่อน อ่อนแอมากนะครับผม ตากาบูตีบ้าง กาบูตีนะครับ ซี บี หนึ่ง อ่ะบวกหมื่นแล้วก็ปรับได้เหลือหนึ่งแล้วก็ได้เช็คได้นะครับ ได้เช็คอีกรอบหนึ่ง พี จี นะครับ โอ้โหฮิวไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็คีคิวจบที่ สามหมื่น ครับ แล้วทีเนี้ยคีคิวตีเสร็จครับ ดูก่อนจะระเบิดหรือมุดนะครับเรามีคีคิวใน drop อยู่แล้ว งั้นเรามุดแล้วกัน มุด จั่วนะครับผมฟึบแล้วก็จบ turn ครับผมน่าว่าจะเห็นได้ชัดนะครับว่าดราโกนิสเนี่ยมือเยอะขึ้นเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าแลกการที่การปูบอร์ดรอบนี้มันจะยากขึ้นเยอะครับเพราะว่าเราถอด sequence ออกครับแต่นอกว่าสล็อตที่ถอด sequence ออกมันแลกกับการที่ลิเอลมีมือที่เยอะมากๆ และมันเป็นการฟาร์มจั่วได้ดีนะครับและแน่นอนว่าเจ้าคีคิวมันก็เป็นตัวเติม soul กับเพิ่มมือนะครับทำให้ deck เนี้ยมันค่อนข้างที่จะเอาพอมาสู้ใน patch นี้ไหวอยู่นิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมโดยรวมก็ถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันครับกับคีคิวที่มาช่วยให้ดราโกนิสพอที่จะเล่นได้ใน patch นี้นะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ deck profile ของ Liael Dragonis กับการมาเสริมของเจ้าคิคิวนะครับ โดยรวมถือว่า deck นี้มันค่อนข้างจะเก่งขึ้นเยอะครับในแง่ของต้นเกมนะครับ และด้วยความที่คิคิวนะครับมันเป็นตัวจั่วต้นเกม แล้วก็เป็นตัวมุด soul ให้กับเราตอน van เราเป็นดราโกนิสนะ มันก็ถือว่าแบบเป็นการ์ดหนึ่งใบที่ใช้ได้มากๆเลยนะครับ ถึงแม้จะน่าเสียดายก็เถอะครับในแง่ของการปูบอร์ดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่ว่าในทางกลับกันการที่เราใส่คิคิวมาใน list นะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องใส่ Dissection Angel ทำให้ deck มันค่อนข้างจะถูกลงนิดนึงนะครับแต่แน่ว่าการที่เราได้promo ใบนี้มาเสริมทัพนะครับอย่างคิคิวนะครับก็ทำให้ต้นเกมดีขึ้นเยอะครับถึงแม้ว่าเราจะปูบอร์ดได้ยากขึ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าแง่ของต้นเกมกับการเพิ่มมือนะครับถือว่าเก่งมากๆเลย แล้วก็เอามาเป็น combo piece ที่ทำให้ดราโกนิสเล่นได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมนะว่าก็ขอขอบคุณคนละวัดอีกรอบนึงนะครับที่นำเสนอ deck list นี้ให้กับผมนะครับมาถ่ายคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็แน่ครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย